สวัสดีค่ะ วันนี้นอนนิตา อนุบาลสามสิทธาพัฒน์ เดี๋ยวนอนเหรียญนิตามาอ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นอนนิตาคุณครูนิตา
จะมา
มา จะมาอ่านหนังสือให้เจอ
อืม ค่ะ
สนุกสนุก
ให้ฟัง
ง่ายๆด้วยค่ะ
อ่า
มา
อ่ะ เอาเลยค่ะ
ปออีปิจอจาปิจา ปิตาพา ปิ พาปิติ มา มานา
อืม มาหน้าเออ
มานา สี
อ่า
ตาสี นาตา สี มี ปู นา มี อี กา อี กา ตู ปู อีกา ตา ตี อีกา ตู ปู ตา ตู ปิ ตา ตูปิติ ปออีปิตาตาปิตา ปออีปิตาอีติปิติ จะ ปา อีกา ตี ปิ ปิติ จะ ตี ปูนา ปิ ปิตา ปุ ปุ ตุ ปิ ตุปิ ตี ตุ ตุ ปออีปิตออีติ ตุปิติ ปิติ มี กิริยาดี ปิตา
ชื่อตัวละครใช่ไหมคะ มีใครบ้างคะ
ปิตา ปิตีปปิตี ปออิปิตออิติปิติ ตา ตาสีปูนา
เยี่ยม เทค เทคอ่า
สตือ มืด
หอฮอฮูก
มือหา
ฮอฮูก
มือหา
ฮอฮอ
ฮือหา
อืม
ฮือฮา ฮาลือ
หอหีบ
หออาหาลออือลือหาลือ ถออือถือ ยออายาถือยา พาอาพาผออุผุพาผุ
ฝอฝา
ฝออุฟุ
ฝอฝา
ฝออาฝา
ผอ
ผออุผุฟาผุ
ฝา
ฟาผุ
ฝาผุ
ฝาผุแปลว่าอะไร
ฝาบ้าน
แค่ สตือ ฮือฮา ฮาลือ
หอหีบ
หออาหา ทออือทือยออายาทือยา
อันนี้ก่อนอืมหอหีบ
หออาหารลออือลือหาลือ ถือยา ฝาผูก สุขา มาลือ
รีรออีรีเขาเขียนผิด
ลอ อีลี
อืมเขาเขียนผิดจริงๆสระอีอ่า
มาลี หออึหึหออึหึหึหึ ทะ อะ
ทอ
ทออะทะ ลออุลุทะลุ
ทะลุ
ทะลุ
ไม่ต้องสะกดอ่านเลย
ฮูฮา
จอ
จอ จออุจุมันคืออะไร ลออาลาจุลา ยายุ
ไม่ใช่
พายุ กุลิ
สระอี
กุลี คออูคูนออานาโคนา พออีพี
พอ
พออีผี ตออุตุผีตุ สออุสุตออาดาสุตา ทงทุสาธุ
ทำไงสาธุทำไง อืม
ทุกคนรู้หมดแล้วแม่ ละอุ อันนี้สอีเหรอ
อืม
ชออุชุ
ชอ
ชออุชุชุ
ฉุฉุ
ชุ ชุชุ ออุอุตออุตุอุตุ มออุมุ
มออุมุ
มออุมุทออะทะ
ทอทอ
ทออะทะ
ทออะทะ
มุ ทออะทะ ลออุลุกทะลุ
มุ
ทะมุด
มุมุ มุ ทะ
ทะมุ
มุ
ทะมุด ก็ทะมุดไงก็ทะมุ
นี่ดูดูก่อนดูก่อน มุ
มุ ทะ
ทะ ลุ
ลุมุทะลุแปลว่าอะไร อาอา
อ่านเลย
อา อาชู
ชู
อาชูมือ ตา ถุง
ทอ
ถออือถือ ตาถือยา กา กามือ
สระอี
มออี มออีมีกามี หู พา พายุ พายุมา พออา
ฝอ
ฝอ ฝาทะ
ทะ
ทะลุ ล ลูปูนา ปูนา ตา ที
ดอเด็ก
ดี
อ่า รวมเป็น รวมมันเป็นอะไรคะ อ่าอ่าอ่า อ่านั่งเอง อ่านั่งเอง นั่งเอง อ่านั่งเองเลย อืม อ่ะ ปูอะไร
ปู ปู ตอเต่าหรือเปล่าแม่ไม่ใช่ปู
ปูอะไร
ปูนา ตา ปูนาตาตี
อืม
ตา นออุนุนานุ มออีมี ทุละ
รวมเป็นอะไร
ตามีทุละ
เออเก่ง
ตา ตาอะ ตาอะมี
ตา
มีทุละ
ฝอ
ฟออีฝี ฝีมี
ฝีสระอือ
มออือมือ
รวมมันเป็น ตา
ตา
ฮะ
ตาฮะม
มี
ี ฟาสี
มี มีมีอะไรฝอ พิมพ์ให้ดูดิ
ฝา ฝาอือฝูฝาอีฝีมออีมีมี
อี หออึงมือ
มออือมือมีฝีมือ
อ่า เป็นตัวอย่างให้เพื่อน ฟอฝา
ฝาอูหู
งอ
ฝาอูงอฝูงฝูยุง
ตัวสะกด ไม่ใช่ผอ
ผอ อึ
นั่งให้ดี นั่งให้ดี เห็นแต่หัว
งอผึงไม่โทพึ่งฝูงพึ่งต้องบอกฝูงพึ่งแล้ว
อืม สระอึ อ่า เก่งมาก
ตอ อึ
ตอสระอะไร
ตึ ตออำตำ
ไหนนั่งให้ดีดิ
ตอลอ อึลึตำลึ
ตำอะไรรออึ มีตัวสะกดด้วย
ลาอึงอลุกตำ
ลึง
ลึ
รออึงอ
ลึงตำลึง ปออึงอปึง นอ
งออัม
อำนำไม่โทน้ำ ปึ้งน้ำ
สระอึ บึง
ปึงนื้อ
บึงน้ำ
ปึงน้ำ กบ
อ
ยัง
ออ่าง
ออึงออึงไม่เออึ้ง
อึ่ง
อึ่งอ่างอืมถ้าตัวมันตัวใหญ่เนาะ
อืม ตัวเด็ก
ตออึงอตึง
สระเอือ ชอ
ชอเอือกอเชื่อตึงเชื่อ นอ
หอนอ
หอนออาหนาไม่โทหน้า ปออี
สระอึ
ปออึงอปึงไม่โทปึ้งหน้าปึ้ง ตึก สออูกอศู
สออูงอ
สงอศูนย์ตึกศูนย์ บ่อน้ำ
บ่อ
บ่อน้ำ
ไม่ใช่บ่อน้ำ รอ
บ่อน้ำ
รออึงอลึง ถ้างองูอะลึง รอ แต่ตอไก่ รออึกอ
ลึง
ลึก
ลึก
รออึกอ
ลึก
ลึก ตัวมันเป็น
บ่อน้ำบ่อลึก
อ่า
เลขหนึ่ง
อ่า โอเค อ่านในสี่เหลี่ยม
ไม่
อ่านในสี่เหลี่ยมนะ ให้ดี
วออีวีวีระวีระธรรมนออะไร
หอนอ หอนอ
หอนอหอนออาหนาไม่โทหน้าหน้าหน้าพึ่ง
บอบอ
ปออึงอปึงไม่โทปึ้งปึ้งไงแม่ไม่รู้
หน้าอะไรหน้าอะไร
ว่าอีงอวิ่งไม่เอกวิ่ง
สระอึ
ตออึงอตึง
นี่ดิ
ตึง
นี่ดิ
ตอนนี้ตาได้ขาอึนอขึงไม่โทครึ่งปอปอนอ
มดลูก
ปอโอนอปน
มีตัวสะกด สระอะ มีตัวสะกด
ปออะนอปัน ตอ โอ
ไม่ใช่ ลูกอ่ะ ไม้หันอากาศคือสระอะไรอะอ่าบอ
อะ ปออะนอปัน
ดอ
ปานใจ
เอานั่งดีๆนะ
รักไง ลออีวี
รออีบอ
ลี่ ลี่
อืม
ลออะ
สระเอะ
ลอเอเล็ก
รอเอะวอ
เล็ก
รอเอะวอ
เล็ก
เร็ว
เร็วทาง
สระอะไรไหมมาลาย
ไอ
อ่าวอ
วอไอไว
อืม
เร็วไว
อืม
สอ
เอีย
เอียงอเสียง พึ่ง
หอ
หอ
สระอึ
ขออึงอหึงไม่โทหึงไม่เอหึง
ไม่เอก หึง
หึงหึง พอ
หอ
อึผอ อึงอพึงไม่โทพึ่ง ตาม ตามมา
โอเคขอบคุณเพื่อนๆ
ขับเครื่องแค่